เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจาะสเปค New Mazda CX-60 PHEV เตรียมเปิดตัวในไทยปี 2023 สวัสดีครับเพื่อนๆ การเปิดตัวของ Mazda CX-60 กับเครื่องยนต์ PHEV รุ่นแรก ถือว่าได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกเป็นอย่างมาก คาดว่าจะมีการนำรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดในไทยในปี 2023 สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเจาะสเปค Mazda CX-60 PHEV ก่อนที่จะมีการเปิดตัวในไทย เรามาดูกันครับว่าจะมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้าง สำหรับรายละเอียดของสเปค จะมาจาก Mazda ยุโรปนะครับ การเปิดตัวทั้งหมดจะมีอยู่ 3 รุ่น รุ่นแรกจะเป็นรุ่น Exclusive Line ราคาจะอยู่ที่ 43,950 ปอนด์ รุ่นที่ 2 จะเป็นรุ่น Homura ราคาจะอยู่ที่ 46,700 ปอนด์ และรุ่นท็อปสุด Takumi ราคาจะอยู่ที่ 48,050 ปอนด์ สำหรับ All New Mazda CX-60 PHEV นำเสนอด้วยเทคโนโลยี Plug-in Full Hybrid ตัวแรกของบริษัทสู่ตลาด SUV ในยุโรป และเป็น SUV ขนาดกลาง 5 ที่นั่ง ที่ได้รับการออกแบบใหม่ ตั้งแต่หัวจรดท้าย มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน Plug-in Hybrid เวอร์ชันใหม่ ในส่วนของขนาดมิติตัวถังของ Mazda CX-60 ใหม่ ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม Skyactiv Multi Solution มาพร้อมกับขนาดตัวถังความยาวจะอยู่ที่ 4,745 มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ 1,890 มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ 1,670 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,870 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 175 มิลลิเมตร สำหรับการออกแบบภายนอกนั้น มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ รอบกรอบด้วยโครเมียม ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED แบบเรียงซ้อนกันในโคมเดียว ส่วนชุดไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบให้เป็นรูปตัว L ติดกับกระจังหน้า ชุดไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ดีไซน์ให้ดูเรียวยาว ฝาครอบกระจกมองข้าง และมือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถ กันชนท้าย ดีไซน์ให้สปอร์ต มาพร้อมกับ diffuser สีดำ ชุดท่อไอเสีย ปลายแบบคู่แยก ออกแบบซ้ายขวา มาพร้อมกับล้ออัลลอยสี two-tone มีให้เลือก 2 ขนาด ได้แก่ขนาด 18 นิ้ว และขนาด 20 นิ้ว ในส่วนของรายละเอียดภายในห้องโดยสาร ถูกตกแต่งให้ดูหรูหรา ด้วยการผสมผสานวัสดุต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน เช่นไม้เมเปิลและหนังเนปป้า วัสดุสิ่งทอที่เป็นเอกลักษณ์ตามฉบับญี่ปุ่น และการตกแต่งรายละเอียดด้วยโครเมียม ทั้งยังถูกติดตั้งระบบ Mazda Driver Personalization System ที่สามารถจดจำโปรไฟล์ของผู้ขับขี่แต่ละคน เพื่อปรับตำแหน่งเบาะนั่ง พวงมาลัย และกระจกมองข้าง รวมไปถึงแผงหน้าปัดที่ให้มาจะเป็นแบบดิจิตอล TFT LED เต็มรูปแบบ หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay มาพร้อมกับหน้าจอ Heads Up Display รวมไปถึงระบบเครื่องเสียง รอบทิศทาง Bose Premium Sound ให้ลำโพงมา 12 ตำแหน่ง และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวา ในส่วนของระบบส่งกำลังของ Mazda CX-60 PHEV ที่วางจำหน่ายในตลาดยุโรป ถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Skyactiv G ความจุ 2.5 ลิตร ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 100 กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 327 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ มาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อแบบถาวร ให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 5.8 วินาที ในส่วนของระบบความปลอดภัย จะมาพร้อมกับระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยของ Mazda CX-60 มาพร้อมกับระบบกล้อง 360 องศารุ่นใหม่ ระบบเตือนการออกจากรถ ระบบเตือนการจดจำป้ายจราจร ระบบช่วยเบรกอัจฉริยะขั้นสูง พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน และคนปั่นจักรยาน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ด้านหลัง มาพร้อมกับการตรวจจับคนเดินถนน ระบบรักษาให้รถอยู่ในเลน พร้อมพวงมาลัยดึงรั้งกลับ ระบบตรวจจับอาการง่วงนอนของผู้ขับขี่ ระบบการแจ้งเตือนการจราจรทางด้านหลัง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบ Driver Personalization System เพื่อตรวจจับตำแหน่งการขับขี่อัตโนมัติ โดยใช้ตำแหน่งดวงตาของผู้ขับขี่ เพื่อป้อนข้อมูลความเร็ว ในการช่วยปรับเบาะนั่ง และพวงมาลัย รวมถึงกระจกมองข้างอัตโนมัติ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของ Mazda CX-60 PHEV ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในบ้านเราภายในปี 2023 นี้ พอจะถูกใจเพื่อนๆหรือไม่ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ